สวัสดีครับพี่น้องป้องไปซื้อคุยคนนะพี่น้อง พี่น้องเป็นไง หวยห้าน้อยศูนย์สอง เข้าตรงเป๊ะ เข้ามานี่เลี้ยงกันแล้ววันนี้ครับ เมื่อวานกับเขามื่อนี้กับเขา ศูนย์สอง ศูนย์สองมาจากไส ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังครับ ที่ที่ผ่านมาก่อนก่อนคลิปนี้ เนาะ ตัวแรกอะ นึกบอกว่าสิ ขอจากบ่ได้เอ้ยบ่ฝันเนี่ย นึกนึกถึงไอ้ ที่ทำงานเนาะ เพิ่นมีแม่ม่าน ใกล้จะคลอดแล้วเนาะ ยืมกันเนี่ยเบิ่งคลิปครับย้อนหลังได้ เดี๋ยวมีขึ้นให้เบิ่งตอนเขียนน่ะ แต่ก็เลย ยังหาเพิ่น ไว้ สิ ขอโชคขอลาภนำ นำเพิ่นนำแม่ม่านเนาะ ก็เลยเขียนเลขศูนย์ เลขศูนย์ถึงเลขเก้า ใส่กระป๋องกระปุกอ่ะเบิ่ง กระปุกอะครับค่ะค่ะค่ะแล้วให้เพิ่นเนี่ย หยิบเอา สามเทีย หยิบออกมาเนาะเลขแรกเลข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 แรกอะสองสอง ตัวที่สองกับศูนย์เนาะ เห็นว่าพี่น้อง เข่าเห็นว่า โอ้ว่ะ แม่ม้านนี่บ่ธรรมดาเด้ครับแม่ม้านนี่ แฮงเด้ ที่ทำงานผมเนี่ย ผมมีแม่ม้านพอดีคนท้อง เดือนที่เก้า มื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายที่เพิ่นเนี่ยขึ้นฟัง ไอ้เบอร์ที่เพิ่นจะหยุดหยุดงานเพิ่นจะหยุดงานแล้ว เพิ่นลาสามเดือนเพิ่นจะไปเพิ่นจะสิไปคลอด ไปคลอดลูก ยังไงเพิ่นก็จะไปแล้วก็เลยมื้อนี้ก็เลยขอหวยเพิ่น นั่นล่ะ ไปลูบท้องแม่ม่านว่า บักละบอกเอ่อ บอกเพิ่น ลูบท้องบักลาว่าซั่น หวยสิออกตัวใดฮานอยออกตัวใดก็ ให้มันออกเลยเด้อขอหวยแหน่ ไอ้มันนั่นล่ะ ไปเบิ่งในคลิปได้ที่ที่เว้าไป แม่นพี่น้องแม่นของแท้เลย แรกผมบอกว่าให้ให้ ให้ขอหวยใหญ่สิบหกเมษา น้องเขาก็ บ่ฟังเขาเลยเอาเอาหวยก็เป็นหวยฮานอยของมื้อนี้ถือเบิดว่าครับ ถือเบิดว่าเออผมยังบ่ได้ เป็นความลับตัวเป็นเคล็ดพี่น้อง โอ้ว่ะ โอ้เสียว่าถือเบิดกว่าแม่ม่านก็ถือ ถือกันเบิดยกว่า มื้อวานนี่ก็ถือกันอีก ถือคนเดียวครับ ถือคนเดียวเพราะว่าที่เจ้าบ่ซื้อ พ่อพ่อถือแล้ว แต่คนกับแม่ม่านละถือเอง พอถือพอถือพอถือปุ๊บ ก็เลยพากันขอหวยตัวมาเนี่ยถือยกถือยกว่าเออ บ่ธรรมดาครับ แม่ม่านเนี่ยเวลาขอหวยขอโชคขอลาภนี่ ขอได้ครับ เฮียงท้องแก่ๆเนี่ยขอไปเลยครับได้ เออ เขียนเลขศูนย์เลขเก้า เลขศูนย์หนึ่งเลขเก้าใส่กระป๋องแล้วเอามาถูถูใส่เนี่ยถูใส่เนี่ยแล้วก็ขอเพิ่น ถูวนๆอยู่เนี่ย เออเว้าไปว่าเนี่ย ขอหวยแล้วขอโชคโชคลาภจากเพิ่นเนาะ แล้วก็ให้เพิ่นหยิบเอา หยิบสองเที่ยสามเที่ยก็ได้ แล้วก็บอกว่าสิขอหวยหยังหวยลาวหวยฮานอย หวยรัฐบาลไทยก็ได้นะครับอันนี้บ่ได้ชวนเล่นชวนกันท่านนะครับก็ ให้พิจารณาในการชมเอา ครับเนาะ ชมก็เป็นแนวทาง ที่คนมักเสี่ยงโชค เนาะครับเนาะมักเสี่ยงโชค อ่า นั่นล่ะโอ้ มื้อนี้ จังแฮงจังแฮง ศูนย์สองฮานอย เข้า นี่ว่าพาพา เสี่ยงโชคหลายเลยพี่น้องเขาดูพร้อม เอ้ย เขามาตั้งแต่ ไอ้ หวยรัฐบาลไทยบ่น่ะ อืมตั้งแต่ เลี้ยงติดต่อกันมาเลยเลี้ยงกันพันเด็กไว้ แต่ว่าถ้ากันซื้อบ่หลายดอก เล่นกันคนทีละไอ้ สิบบาทเก้าบาท ห้าสิบบาทเออ เอออันนี้ครั้งแรกเลยเนี่ยเนี่ยเอามาขอหวยขอโชคขอลาภนำแม่ม่านเนี่ย แม่ม่านมันเป็นคนกัมพูชาครับ เพิ่นท้องท้องได้เก้าเดือนแล้ว อืม พอดีเพิ่นเฮ็ดงานมื้อมื้อสุดท้ายเพิ่นลางานไปสามเดือนเพิ่นสิไปคลอดเนาะ แล้วนี่มื้อเพิ่นเพิ่นบ่มาแล้วครับเพิ่นบ่มาแล้ว นั่นล่ะ เข้าเต็มๆครับศูนย์สองครับแล้วเบิ่งนี่ครับให้เบิ่งเลยครับเบิ่งเนี่ยเพิ่นเขียนเนี่ยนี่เนี่ยเห็นบ่เนี่ย นี่ครับ นี่ครับ ศูนย์สองอยู่ข้างล่างครับสองสอง สองศูนย์ศูนย์สองอยู่ข้างล่างครับ เข้าเซ้ย ข้างบนน่าจะเป็นเลขที่ว่าเอามาจากเงิน แต่ว่าศูนย์สองเนี่ยสองศูนย์เนี่ย ของแม่ม่านครับ เยี่ยม